ชัดเจนเธอฉันจะเป็นเพราะรู้ว่าเธอเธอไปไม่ได้ ตอนมาสักวัน รักเธออยู่ในใจเพราะเธอ จะพูดมันออกไป เธอจะคอยช่วยดูแลเธอทุกอย่าง สายไป เพราะไม่มีวันได้พูดมัน ฉันจะไม่ไม่เคยที่จะคิด พูดมา อะไรไม่ยอมพูดไป เวลาไปยืนใกล้ๆถ้าใจแค่คนนี้คงได้พูดแค่พูดคำดีๆให้เธอฟัง ที่มันทำไม่ได้ บางนักไม่ยอมพูดคำที่มันตรงกับใจ ไม่เคยได้พูดมันไปเลย ในทุกที ฉันจะ เรื่องราวเธอรักเธอ รู้ไหม พอ หนึ่งในใจเพราะเธอ ไม่พลานกลัว เธอ คอยจะคอยดูแลเธอทุกอย่างสายไป คงไม่มีวันได้พูดมัน เธอจะทำไมไม่เคยที่จะคิด พูดมัน ทำไมไม่ยอมพูดไป เวลาไปยืนใกล้ๆหากใจแค่คนนี้ คงได้พูดแค่พูดคำดีๆให้เธอฟัง มันทำไม่ได้ ใจแล้วใช่ไหม บางนักไม่ยอมพูดคำที่มันตรงกับใจ ไม่เคยได้พูดมันไปเลย อย่างสุดท้าย จะได้ที่ฉันจะทำได้ไหม อยากย้อนเวลาไปยืนใกล้ๆถ้าใจกล้ากว่านี้ คงได้ตั้งใจพูดคำดีๆให้เธอฟัง ที่มันทำไม่ได้ สายแล้วใช่ไหมไม่ยอมพูดคำที่มันตรงกับใจ ไม่เคยได้พูดมันไปเลย ปาก ปากหนักไม่ยอมพูดคำที่มันตรงกับใจ ไม่เคยได้พูดมันไปเลย